สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็วันนี้นะครับ อาจจะพิเศษนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ สองร้อย แล้ว ก็วันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องเอลากอนนะครับ หรือที่รู้จักกันคือ A นะครับ ก็ ไอ ดี นี้มียศสีดาวน้ำเงินนะครับ มีปืนทองทั้งหมด เจ็ด กระบอกนะครับ ก็เป็น ไอ ดี เดียวนะครับที่มีปืนทองครบทุกกระบอกในเกม Special Force Serve ของประเทศไทยนะครับ ก็เริ่มจากการที่การดูสถิติกันก่อนนะครับ ก็ชนะ หนึ่งแสน นะครับ แพ้ ห้าหมื่น นะครับ วี อาร์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ คิว ดี เอส สี่จุดหนึ่ง ครับ Mission หนึ่งหมื่น นะครับ ความแม่น ห้าเปอร์เซ็นต์ Survive หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Headshot แสนห้า นะครับ อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบ ล้านนะครับ สำหรับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็เยอะนะครับ เก้าสิบ ล้าน ตอนนี้ เรามาดูเป็นที่เอาของแต่งตัวก่อนนะครับ ก็จะเหลือประมาณ ร้อย หนึ่งร้อย กว่าวันนะครับ ประมาณพวกฟ็อกดูมนะครับ หนุมานเฟกเหลือ สิบเอ็ด วันนะครับ อย่างอื่นก็เหลือ ร้อย กว่าวันหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องปืนนี่ผมจะขอพูดถึงเฉพาะแค่ปืนทองอย่างเดียวแล้วกันนะครับ เพราะว่าปืนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เยอะจนผมไม่อยากนับนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าถ้าผมพูดไปนี่หลอดเสียงผมหลอดเสียงคงแตกพอดีนะครับ ก็เอาดูเป็นคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ก็ส่วนมากจะมีทุกปืนแหละครับ มี เอส พี ให้อีกหนึ่งล้านนะครับ อยากได้ปืนแล้วก็ไปซื้อเองแล้วกัน มันก็มีเกือบทุกปืนนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ มาเรามาเริ่มหลักๆกันที่ปืนทองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่ามีปืนทองครบเจ็ดกระบอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าปืนทองของเซิร์ฟเวอร์ไทยมีอะไรบ้างนะครับ ก็กระบอกแรกก็จะเป็น Go เอ เค สี่เจ็ด เอส นะครับ นั่นคือ เอ เค ทองนะครับ กระบอกแรกนะครับ กระบอกนี้ยังไม่ได้ตีบวกนะครับ แล้วก็กระบอกที่สองนะครับ เป็นบวกเก้า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ซี นะครับ หรือ เอ็ม โฟร์ ทองนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบวกหก พี เอส จี วัน ซี นะครับ ก็จะเป็นที่เรียกเรียกเรียกกันก็คือสไนทองนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นกาลิวนะครับ ก็เมื่อกี้เอาลองไปเล่นมานะครับ ยิงค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้ายิงโดนนี่แรงมากเลยทีเดียว ลองเปรียบเทียบกับ เอ เค กันหน่อยนะครับ อันนี้เหลืออีกหนึ่งช่องนิดๆจะเต็มนะครับ เอ เค เนี่ยนะครับ แรงกว่า เอ เค นะครับ แต่แรงถีบกับ แรงถีบกับแรงถีบกับพอๆกันนะครับสำหรับแรงถีบกับ แต่การลั่นกระสุนแรงกว่านะครับ การริวแรงกว่าแต่การลั่นกระสุนจะช้ากว่านี่ เหลืออีกสี่ขีด นี่นะครับ การลั่นกระสุนช้ากว่านะครับ แต่แรงกว่านะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ปืนทองกระบอกต่อไปนะครับ Yellow Hoop เอส วี เก้าแปด นะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปืนทองนะครับ เปิดจากกองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกระบอกต่อไปนะครับ มี อากุมาดากุนอฟนะครับ โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของเกมนะครับ กระบอกต่อไปนี่น่าจะเป็นแทงโก้หรือเปล่าแน่นะครับ ก็จะเป็นโกแทงโก้นะครับ ปืนสไนแทงโก้ที่มีความแม่นยำสูงนะครับ ยิงได้ทีละหนึ่งนัดนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ดากูนอฟทองนะครับ ดากูนอฟทอง ตอนนี้ก็กำลังจะกระบอกที่หกนะครับ ปืนเยอะเหลือเกินหาไม่เจอนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ดากูนอฟซีนะครับ จะเป็นดากูนอฟทองนะครับ ต่อไปก็หมดแล้วนะครับ นี่คือปืน ปืนทั่วๆไปนะครับ ก็ ลองดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนมากจะมี ทุกปืนแล้วนะครับ เลื่อนเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา โอเค มาถึงที่เป็น เดดพาราโดนะครับ บวกสิบโกลเดดพาราโดนะครับ ก็จะเป็นลูกซองทองนะครับ เป็นปืน อาวุธรองที่ดีที่สุดนะครับของ ประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือ นัดเดียวตายแน่นอนนะครับ ถ้าคนยิงเป็นนะครับ โอเค ปืนพกก็ เยอะพอสมควรครับ หรืออาจจะมีหมดเลยก็ได้นะครับ เยอะจริงๆครับ ตัวนี้ มีขวานทองให้นะครับ ก็รวมทั้งหมด ปืนทองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเกมไอเทมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกมไอเทมจะเป็น Double Up นะครับ สามสิบเจ็ด วันนะครับ Headshot บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด วัน เปลี่ยนอาวุธเร็ว หกสิบเอ็ด วันนะครับ ป้องกันทีมนะครับ สี่สิบ วัน เหลือเป็น Special Package นะครับ รวมไอเทมทุกอย่างไว้ในกล่องเดียวนะครับ อีก สาม กล่องนะครับ กล่องละ หนึ่ง เดือนก็เป็น สาม เดือนนะครับ อี เอ็กซ์ พี Package สามสิบ วันนะครับ หก กล่องก็เป็น หก เดือนนะครับ อี เอ็กซ์ พี Package เจ็ด วัน ห้ากล่อง มีเซต White Tiger ให้อีก สามสิบ วันนะครับ สี่ กล่องนะครับ ตีบวกอะไรทั่วไปนะครับ เซตเสือ เซตมังกรนะครับ เซต Devil นะครับ เซต Viper ก็ เยอะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วกันนะครับ เอส พี มีให้อีก หนึ่ง ล้านนะครับสำหรับ เอส พี กล่อง Golden Time นะครับ เปิดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ดี อี เหลือหรือเปล่า ดี อี ไม่มีนะครับ เหลือเจ็ดร้อยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่าปืนทองครบทุกกระบอกนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดปืนทองนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อไม่แต่ไม่ไว้ใจนะครับ ก็ โทรมานะครับ นัดเจอได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ออกค่าเครื่องบินให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปหาถึงที่เลย นะครับสำหรับราคาก็เปิดไว้ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับตอนนี้ ต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับสำหรับตัวนี้ในราคา เก้าหมื่น นะครับ ถ้าเราคิดเป็นง่ายๆนะครับ ปืนทอง อันนี้เฉลี่ยถูกๆแล้วกันนะครับ หมื่นห้าพัน นะครับ คูณเจ็ดเข้าไปครับ ก็แสนกับอีก ห้าพัน นะครับ แต่ราคามันไม่ใช่ราคานี้นะครับ มีแพงกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับเดสพาราโดก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ ก็แสนกว่านะครับ ค่ายศสี่ดาวน้ำเงินอีกนะครับ แต่เราขายเพียงแค่ เก้าหมื่น บาทนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้แล้วกันนะครับ ผ่าน Facebook Line ดีเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ มีอะไรอีกเนาะ โอเคนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ใครมี ปัญหาอยากสอบถามเกี่ยวกับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็โทรมาได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมครับ